สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวเมืองเลยเขยอุดรมาพบมาพ้อพี่พ่อน้องอีกแล้วครับผมรายงานตัวครับ นี่หลังจากเลิกการเลิกงานครับผม ออกบ่ออกเลาะคือเก่าครับผมอยู่ซื่อบ่ได้ครับ แม่บ้านนี่จมตลอดครับ บ่อยู่บ้านอยู่เฮียนน่ะเกี่ยวว่าแต่เลิกงานแล้วไปตลอดครับผม เอามื้อนี้ก็เข้าป่าเข้าดงเด้อครับพี่น้องพาพี่พาน้องเข้ามาเบิง กับดักครับผม กับดัก กับดักหลุมครับ ที่มาเฮ็ดไว้ครับผมดักตัวเก้งตัวฟานครับผม มันสิโศกสิหมานบ่น้อมาเบิ่งกัน โป่งบักกล้วยก็ บ่โศกบ่หมานครับผม บ่มีตัวอีหยังมาให้พี่ให้น้องเบิ่งมีห้อยกินอยู่ครับโป่งบักกล้วยหั่นแต่ว่าบ่มีตัวอีหยังเข้ามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม เอาไปครับพี่น้องเว้าหลายยายห้างครับ ไปติดตามยามรุ่นน้ำกันครับหมานบ่หมานก็จะว่ากันเด้อครับพี่น้องไปเลยครับผม ครับพี่น้องธรรมชาติของป่าเกาหลีครับยังอุดมสมบูรณ์อยู่เด้อครับยังเขียวดีอยู่ครับพี่น้องนี่ นี่คือต้นผักกูดเลยครับนี่ ต้นเฟิร์นต้นอีหยังน้ำปลา อู้อุดมสมบูรณ์ครับผมพี่น้อง เป็นผักกูดบ่นี่ แต่ไปกินกับเจียวเลยครับผมนี่ ไปครับพี่น้องมัดจีคำครับผมบัดนี้ ว้ายมีห้อยเหยียบพี่น้อง มีห้อยเหยียบอยู่ครับนี่ โอ้ยเหยียบคือบ่ดึงเนาะ นี่ครับมันลุบลงไป อืม มีห้อยมาเหยียบพี่น้อง เหยียบแต่ว่าบ่หูดครับบ่ลั่นครับผม กับดักบ่เฮ็ดงานครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งก่อนครับผมค่อยกลับมาเฮ็ดไว้ครับ เป็นจังไดน้อหลังนี่ก็ได้ อุ้ยหลังนี่ก็เหยียบครับพี่น้อง มีห้อยเหยียบคือกันครับนี่ โอ้ยเป็นหยังคือบ่ฮัดวะ มีห้อยเหยียบหลุบลงมุงเลยครับนี่ อ้าย เสียดายสุดคือบ่ โอ้ย พี่น้องผมผมจะให้เบิ่งทางมันเที่ยวครับนี่ แมนเลยครับเป็นคลอง แหมทางจะเป็นโศก พุ่นขึ้นไปพุ่นครับ มันเป็นทางคนยางครับพุ่น อุ้ยเสียดายสุดครับโอ้ยเหยียบเราคือบ่หัดแข้งหัดขามันอยู่นี่เนี่ยเนาะ แหวเหยียบมันพลาดจีเฮ็ดหัดข้อเลยครับพี่น้องบัดนี้ หัดข้อมันเลย เอา บ่ต้องเหยียบแล้วครับผมบัดนี้ เอาหัดข้อโลดครับ พุ่นเป็นทางเป็น โค้งขึ้นไปถึงเขาพุ่นครับผมพุ่นขึ้นไปพุ่น เอา เป็นจังไดมาติดตามรุ่นเบื้องน้ำกันอีกรอบหนึ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ ไปครับเดี๋ยวไปเฮ็ดอีกหลังหนึ่งหันไว้ก่อนเฮ็ดหัดข้อคือกันละครับผมบัดนี้ก็ได้ เหยียบมันบดถือแข้งถือขาหัดข้อมันไว้เลยครับบัดนี้ หลังนี้ก็เฮ็ดหัดข้อเลยครับบัดนี้ แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือเชือกมันเป็นสีขาวครับพี่น้อง ผมย่านมันตื่นครับลวดสลิงหาบ่ได้ครับผม เฮ็ดหัดขาบ่มักบัดนี้เฮ็ดหัดข้อเลยครับ เดี๋ยวมาติดตามยามรุ่นน้ำกันอีกเติมเทื่อนึงครับอีกสามสี่มือครับผมพี่น้อง สองหลังครับผม หาอันไหนก็บ่โชคบ่หมานครับมักหาแต่ว่าบ่บ่หมานครับผม กลับบ้านมือเปล่าอีกแล้วครับมื้อนี้ จะแม่นบ่โชคบ่หมานเนาะครับพี่น้อง เพิ่นจนเอิ้นว่าพันปลาแดกเหลี่ยมครับผม ไปป่าซุมื้อดุหาขนาดครับผมแต่ว่าบ่ได้หยังกลับไปจำแต่ปลาแดกอยู่บ้านจนว่าปลาแดกเหลี่ยมหมดแล้วครับ มื้อนี้ก็คือเก่าแล้วครับพี่น้องกลับไปจำปลาแดกอีกแล้วครับ แต่ว่าผมจะเก็บผักเก็บหญ้าน้ำขางทางไปอยู่ดอกพอได้ลวกกับปนกับเจียวกับ ปลาแดกครับผม เอาขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจให้กับช่อง บ่าวเมืองเลยเขยอุดรขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับเด้อ มาติดตามพ่อต่อกันคลิปหน้าครับผมผมจีพามาเบิ่งอัน แห้วนี่แหละครับเห็ดหัดข้อเลยครับผม เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็โชคดีมีไส้สุผู้สุคนพี่น้อง สวัสดีครับผม